สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการภาษี
สายแข็ง
สายแข็งเทปนี้ยาวทำใจไว้ก่อน
มีหมอนไหม
ตั้งใจฟังนะครับ จะพูดทีเดียวเพราะมันยาว มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดหย่อนเพื่อการเกษียณ จะมีตัวประกอบอยู่ สี่ ตัว หนึ่ง คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สอง คือ อาร์ เอ็ม เอฟ สาม คือประกันชีวิตแบบบำนาญ สี่ คือกอชกองทุนการออมแห่งชาติ ฟังเงื่อนไขแรกก่อนคือ สี่ ตัวเนี้ยรวมกันต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท เพื่อเกษียณ
รวมกัน
ตัวแรกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นั่นคือกองทุนประเภทหนึ่ง ถ้ามนุษย์เงินเดือนเขาทั้งหลายก็จะได้ถูกหักจากเงินเดือนเขาเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ จะเท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แล้วแต่ว่าเราหักเท่าไหร่นายจ้างสมทบอีกเท่าไหร่ โดยส่วนที่เราหักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ยมันเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้
เฉพาะส่วนที่เราเอาไปสะสมนะอ่า
หักจากเงินเดือนเราอะสมมติว่าเงาเงินเดือน หกหมื่น เราหักไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็ สองพันสี่ร้อย เนี่ย สิบสอง เดือนคูณเข้าไป แล้วก็
ก็เอาไปสามารถลดหย่อนภาษีได้
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในสลิปเงินเดือนอยู่ในใบหักหน้าที่จ่ายเขาก็จะบอกว่าคุณโดนหักไว้เท่าไหร่
ซึ่งจริงๆถ้าพูดถึงเนี่ยไอตัวไอกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยคือเป็นของภาคเอกชนถูกไหมแต่ถ้าเป็นของภาครัฐก็คือเป็น
อืม ชน กบขถ้าเป็นครูก็จะเป็นกองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน ก็จะมีแต่ละประเภทไปนะครับ
อืม แต่ว่า character คล้ายๆกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดประมาณนี้อ่าโอเค
หลักๆเราเรียกกันใช่เราเรียกกันว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วกันเป็นหลักสูงสุดของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตัวเดียวคือไม่เกิน ห้าแสน บาท ซึ่งปกติไม่มีใครเกินนะ
คุณทำให้เกินได้ยังไง
ถ้าคุณทำให้เกินได้ คุณเก่งมาก ตัวที่สองคือ อาร์ เอ็ม เอฟ ย่อมาจาก
กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ Retirement Mutual Fund โอเค
อันนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ใช่เอกชน หรือคนที่เป็นเอกชนเมื่อกี้หรือเป็นเป็นรัฐเป็นครูอะไรพวกนี้ครับไม่พอใจ
อ่า อาจจะไม่มีเลยก็ได้
ที่ทำงานไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้อะฉันก็เลยซื้อเองเพื่ออยากจะเก็บเงินเกษียณอาร์
ซื้อเองก็ได้ อ่า
เอ็ม เอฟ มันเลยเป็นตัวมาเตือนเป็นตัวเพิ่มเติมให้
อ๋อ อ๋อ รัฐเห็นว่าอุ้ยอยากเกษียณขนาดนั้นเชียว
ใช่รัฐอยากให้คนเก็บเงินเกษียณรัฐก็บอกเอาไปเลยอาร์
เกษียณสบาย
เอ็ม เอฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน หลักเกณฑ์คล้ายกับ แอล ที เอฟ แยกกันนะ แอล ที เอฟ ของ แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ของ แอล อาร์ เอ็ม เอฟ แต่ว่าการซื้อเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกก็หลักการคูณปกติยากคือต้องถือเพราะว่ามันเพื่อเกษียณก็เลยต้องถือไปจนถึงอายุ
ห้าสิบห้าปีบริบูรณ์
ห้าสิบห้า และถือไม่น้อยกว่า ห้า ปี และแปลว่าไปด้วยกัน ถ้าวันนี้ผมซื้อตอนอายุ สามสิบ ผมต้องซื้อติดต่อกันทุกๆปีไปเรื่อยๆ
ปีเป็นปีได้ปะ
กฎหมายบอกว่าซื้อติดต่อกันทุกปีแต่ปีเว้นปี
ก็ยอมนะ
ก็ยอม แต่อยากเน้นให้ซื้อทุกปี
ดีกว่า
โดยขั้นต่ำที่ซื้อคือ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หรือ ห้าพัน บาท แล้วแต่ไหนต่ำกว่า แต่ถ้าไม่คิดอะไรขั้นต่ำซื้อไปเลย ห้าพัน ปีไหนไหวซื้อเยอะ ปีไหนไม่ไหวซื้อ ห้าพัน จนอายุ ห้าสิบห้า ขายได้
ข้อดีของ อาร์ เอ็ม เอฟ มีอย่างหนึ่งนะการลงทุนของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันไม่จำกัดเฉพาะในตลาดหุ้น
ลงทุนได้ทุกอย่างจ้ะ
ต่างประเทศได้ปะ
ได้
โอ้มีหมดเลย
กองไหนมีไปได้ทุกกองขอให้ต่อท้ายว่า อาร์ เอ็ม เอฟ
สำคัญ
เหมือนกันหลักการเดียวกันดูว่าตัวท้ายคือ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือเปล่า
สามประกันชีวิตแบบบำนาญ
เป็นประกันชีวิตเพื่อเกษียณเหมือนกันจ่ายค่าเบี้ยไปทุกปีทุกปีให้ความคุ้มครองด้วยแต่ว่าเวลาจ่ายคืนผลตอบแทนเขาจ่ายคืนหลังอายุตามที่กรมธรรม์กำหนดเช่นอาจจะจ่ายคืนหลังอายุห้าสิบห้าจ่ายคืนทุกปีเท่านี้เท่านี้แล้วแต่อันนี้ต้องไปดูแต่ละกรมธรรม์แต่ว่ามันจะเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญ
เหมือนออมไปก่อนเลยเนาะ
เหมือนเอาว่าให้เขาจ่ายคืนเรามาซื้อได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เกิน สองแสน อันนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน นะ อาร์ เอ็ม เอฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน นะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ห้าแสน นะส่วนกันอยากรู้ว่าแบบไหนบำนาญไม่บำนาญถามตัวแทนหรือใช้อะไรนะ
iTax
iTax Market ดูได้
อย่าลืมเข้าไปดูนะครับก็จะมีแบบประกันที่แนะนำว่าเอ๊ะไอตัวประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
นะครับ อันไหนได้ผลตอบแทนสูงอะไรอย่างเงี้ยได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูได้ตัวสุดท้าย
กองทุนการออมแห่งชาติ
อันเนี้ยเป็นให้สำหรับพวกฟรีแลนซ์ที่อยากออมเงิน
ไม่มีงานประจำ
อันเนี้ยให้ปีละ หนึ่ง หมื่นสามพันสองร้อย บาท
เลขโคตรแปลกเลย
เลขน่ารักมากคือให้เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายสะสมตรงนั้นไปแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาเงินสะสมตรงนั้นมาลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน
อืม ใช่ก็สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย
อ่า
รวมกันอย่าลืมสี่ตัวเมื่อกี้ที่พูดไปไม่เกิน ห้าแสน
รวมๆนี้ก็คือเป็นค่าลดหย่อนของการออมเพื่อการเกษียณ
ใช่
ครับผม
ซึ่งคนไม่ค่อยสนใจเราพูดเนี้ยเยอะๆยาวๆเนี่ยเพื่ออยากให้คนสนใจแล้วไปใช้เพื่อเก็บเงินวางแผนการเงินให้กับตัวเองด้วย
ครับเพราะไหนๆเนี่ยเราจ่ายตรงนี้ไปละรัฐก็สนับสนุนด้วยเหมือนซื้อ
ใช่
discount ของลดราคาเราก็สามารถลดหย่อนภาษีได้อีกอย่าลืมนะครับใช้สิทธิ์นี้ให้คุ้มนะครับเพื่อเงินคืนภาษีสูงสุดของเราปีนี้ครับผม
ถูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับปีนี้ถ้ายังไม่รู้จะไปลดหย่อนภาษีที่ไหนเนี่ย
ครับ
ผมมีแนะนำงานหนึ่งนะ itax Marketplace ครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับที่เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Lat House ชั้น แปด Central World